ภาษีประจำปีของรถยนต์ไฟฟ้า EV ราคาเท่าไหร่ มีวิธีคำนวณยังไง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ครับก็เกี่ยวกับรถยนต์ EV อีกแล้วนะครับช่องเราก็ทำเกี่ยวกับประกันรถยนต์ EV ค่อนข้างเยอะเนาะแล้ววันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องภาษีให้ฟังกันนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆคลิปอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของวงการประกันรถยนต์อะไรต่างๆพวกนี้ผมจะทำคลิปออกมาตลอดเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยมีรถ1คันนะครับที่บ้านเนาะค่าใช้จ่ายประจำที่ทุกคนจะต้องจ่ายในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาษีรถยนต์โดยภาษีรถยนต์นะครับเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าทุกคนขับรถยนต์น้ำมันทั่วไปนะครับการคำนวณภาษีหรือว่าคิดราคาภาษีเนี่ยก็คิดจากขนาดของเครื่องยนต์นั่นเองหรือว่าขนาด CC นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า CC ยิ่งเยอะเนาะภาษีก็ยิ่งแพงใช่ไหมครับแล้วสำหรับรถยนต์ EV ล่ะไม่มีเครื่องยนต์จะคิดยังไง ก็ต้องบอกว่าการคำนวณภาษีของรถยนต์ EV ในปัจจุบันนะครับเขาจะคำนวณจากน้ำหนักรถยนต์นั่นเองนะครับถ้าคันไหนน้ำหนักเบาก็ราคาถูกนะครับคันไหนน้ำหนักเยอะนะครับก็ราคาแพงก็จะคำนวณคล้ายๆนะครับกับกรณีของรถยนต์น้ำมันที่เป็นกระบะ2ประตูนะครับเขาจะคำนวณจากน้ำหนักไม่ได้คำนวณจากเครื่องยนต์นะครับโดยอัตราภาษีของรถยนต์ EV เนี่ยนะครับก็มีอัตราเริ่มต้นตั้งแต่150 บาทไปถึง 3,600 บาทเลยนะครับต่อปีนะสามารถไปดูไอ้เล่มฟ้าของตัวเองได้เลยนะครับว่ารถยนต์เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับในเล่มจดทะเบียนนั่นแหละก็จะมีบอกน้ำหนักอยู่แล้วเนาะแล้วก็เอามาเทียบกับตารางตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะสามารถรู้ราคาภาษีของตัวเองได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูไม่ทันอยากจะดูเพิ่มเติมนะก็กดใน description ได้เลยเดี๋ยวจะมีบทความทิ้งไว้ให้นะครับซึ่งสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นฮิตๆนะครับที่มีอยู่ในไทยตอนนี้นะครับผมก็มีสรุปราคาภาษีคร่าวๆนะครับมาให้ทุกๆคนดูด้วยจะได้พอเห็นภาพนะว่ารถประมาณนี้ราคาประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Tesla Model 3 นะครับราคาภาษีเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,300 บาทถ้าเป็น Tesla Model Y นะครับราคาภาษีจะอยู่ประมาณ 1,900 บาทนะครับต่อปีเนาะ MG4 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับราคาภาษีเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 1,600 บาท MG ZS EV นะครับจะเสียภาษีอยู่ประมาณ 1,300 บาทครับ Ora Good Cat ครับก็ 1,300 บาทเหมือนกันนะครับ Neta V ครับรถไม่ได้ใหญ่มากครับ800 บาทประมาณนะ BYD Atto 3 นะครับอยู่ประมาณ 1,300 บาทนะครับซึ่งอัตราภาษีที่ผมเอามาเล่าตรงนี้อาจจะไม่ได้เป๊ะมากเนาะเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีทุกคันเนาะผมก็ต้องเข้าไปดูสเปคของแต่ละคันเนี่ยในเว็บในอินเทอร์เน็ตบางทีน้ำหนักในเล่มทะเบียนกับน้ำหนักในสเปคเนี่ยมันก็คนละน้ำหนักกันเนาะมันก็มีหลายอันน้ำหนักรถเปล่าน้ำหนักรถอะไรเงี้ยแล้วแต่มันก็จะใกล้เคียงมากๆแน่แหละอยู่ประมาณราวๆนี้แหละนะครับและผมก็มีข่าวดีมาบอกนะสำหรับคนที่เพิ่งออกรถ EV ในช่วงนี้นะครับก็คือในช่วงระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะครับถึง 10 พฤศจิกายน 2568 นะฮะใครที่ออกรถยนต์ EV ในช่วงที่ผมบอกเนี่ยนะครับกรมขนส่งทางบกนะครับก็ใจดีนะครับลดราคาภาษีให้ทุกๆคนนะครับ 80% เป็นเวลา 1 ปีนะครับซึ่งก็คือปีแรกนั่นแหละปีแรกเนี่ยก็จะจ่ายภาษีอยู่ประมาณแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ100 200 300อะไรเงี้ยมันลดเยอะมากนะครับลด 80% เลยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของนโยบายสนับสนุน EV ของรัฐนั่นเองนะครับซึ่งทั้งภาษีรถยนต์นะครับพวกพรบหรือว่าประกันรถยนต์เนี่ยจริงๆก็เป็นค่าใช้จ่ายแอบแฝงเนาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อรถมาใช้งานนะครับเวลาเราคิดค่าใช้จ่ายเนาะเวลาซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยนะครับก็อยากจะให้คำนวณในพวกนี้เข้าไปด้วยเลยนะครับภาษีรถยนต์เนาะพรบนะรวมๆกันแล้วเนี่ยหนักๆก็ประกันรถยนต์นั่นแหละนะครับถ้าเป็นรถยนต์ EV ตอนนี้นะครับก็ประมาณหลายหมื่นอยู่เหมือนกันก็อย่าลืมคำนวณพวกนี้เข้าไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะหาประกันรถยนต์ EV นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Priceza Money นะครับได้เลยนะครับเป็นเว็บเปรียบเทียบประกันที่รวบรวมราคาของประกันรถยนต์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับเอามาให้ทุกคนได้ดูได้เปรียบเทียบกันนะครับปัจจุบันนะครับรถยนต์ EV ก็สามารถที่จะกรอกเบอร์ทิ้งไว้แล้วก็ใส่ชื่อทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับส่งใบเสนอราคาอะไรให้เช็คประวัติเลยว่าปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ปีนี้ราคาลดลงไหมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันวันนี้นะครับสวัสดีครับ